สวัสดีค่ะ คลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์บ้านดอนกลาง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสองพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป็นอสมตำบลบางพลับพอดีจะโทรมาแจ้งว่ามีเคส ติดเตียงอยากให้คุณหมอมาดูแลครับ
ค่ะ คุณพี่เป็นอสมหมู่หมู่อะไรคะคุณพี่
สี่ตำบลบางพลับครับ
หมู่สี่ตำบลบางพลับนะคะ มีเคสติดเตียงเป็นเคสใหม่เคสเก่าคะคุณพี่
ครับผม ไม่ครับแต่ย้ายมาจากที่อื่นครับผม
อ๋อ เคสใหม่ย้ายมาจากที่อื่น อ่า พี่อสมพี่โทรแจ้งรพสตในเขตพื้นที่หรือยังคะพี่
ขอแจ้งแล้วครับพอดีที่โทรมาเนี่ยอยากให้ทางคลินิกมาช่วยดูแลเหมือนเคสอื่นๆที่เคยแจ้งครับ
ค่ะ เคสใหม่เป็นเคสใหม่ติดเตียง เคสใหม่ติดเตียงนี่เอ่อถาม นิดนึงค่ะพี่ เป็นเคสที่ต้องเฝ้าติดตามเร่งด่วนเลยหรือว่าสามารถรอได้คะพี่
เป็นเคสก็ไม่เร่งด่วนมากครับมีแผลกดทับ
ค่ะ มีแผลกดทับ
นิดหน่อยแล้วก็มี มีสาย สายสวนปัสสาวะแล้วก็มีสายอาหารด้วยครับ
ค่ะ อ๋อ อายุเท่าไหร่คะพี่คนไข้
ยังไม่ยังไม่ทราบครับพอดีเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ได้ประมาณสองวันเองครับ
ค่ะ ย้ายมาอยู่กับเอ่อ ลูก
อยู่กับอ่าญาติญาติเขาในหมู่บ้านนี่แหละครับ
ได้ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณพี่สะดวกวันไหนคะ ถ้าเกิดว่าจะแจ้งทีมแล้วก็ให้ลงไปพร้อมทีมอะค่ะพี่จะนำทางได้วันไหนคะ
โทรมาได้ทุกวันเลยครับสะดวกที่จะพาไปบ้านผู้ป่วยทุกวันเลยครับ
รบกวนขอเบอร์คุณพี่ค่ะ
ครับผมศูนย์เก้าเจ็ด
ค่ะ
สองเก้าแปด
ค่ะ
เจ็ดเก้าสองเก้า
ค่ะนี้คุณพี่ว่างทุกวัน ถ้ายังไงเดี๋ยวแจ้งทีมดำเนินการแจ้งทีมในพื้นที่ของทีมลงเยี่ยมบ้านของตำบลบางพลับ เสร็จแล้วก็จะรบกวนคุณพี่นำทางไปดูคนไข้ติดเตียงเคสนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเคสใหม่หรือเก่าเร่งด่วนยังไงโทรแจ้งได้นะคะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูมาจาก คลินิกบ้านดอนกลางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสองพี่น้องนะคะมาเยี่ยมคุณป้าคุณป้าเป็นโรคอะไรอยู่คะ
ความดัน
เป็นความดันเป็นโรคเดียวเหรอคะ
ไขมัน
แต่ความดันไขมันมีสองโรคเท่านั้นเนาะ
อืม
คุณป้ารักษาอยู่ที่ไหนนะคะ
บางปลาม้า
ไปรับไป ไปยังไงคะไปแบบประมาณนี้ไปยังไงเอ่ย
ก็
ไป
จ้างรถเขาไป
กี่เดือนไปครั้งคะ
สามเดือน
สามเดือนไปครั้งเนาะ แล้วใครจัดยาให้คุณป้ากินนะคะ
ที่นี่
กินเอง ยาซองนี้ซองไปไหนอะจ๊ะ
อยู่นู่นเนี่ยก็หยิบมา
หยิบมาให้ดูเฉยๆแต่ซองยาไม่ได้ทิ้งเนาะ
มัน เออหยิบมาให้ดู ไม่ได้ทิ้งจ้ะ เขาให้มาสามเดือนก็ซองมีแต่ก็หยิบมาซองเดียวมาอยู่ข้างนอก
มีซองเดียว มีขาดยาบ้างไหมจ๊ะ
ไม่เคยขาดเลย
ไม่เคยขาดกินครบทุกมื้อไหม
ครบทุกมื้อ
ครบทุกมื้อปกติคุณป้าชอบกินอาหารอะไรคะเนี่ยรสชาติแบบไหนคะ
รสชาติมันก็จัดหน่อย
ต้องจัดหน่อยจัดแบบไหน
หมอเขาบอกว่าลดความเค็มแต่เราอะชอบ
รสความเค็มแต่อ๋อเราชอบส่วนใหญ่กินอาหารประเภทไหนคะแบบชอบทำอะไรกินนะ
อืม มันก็กินทั่วไปได้ทุกอย่าง
กินทั่วไปแต่เน้นเค็ม
อ่า
อ๋อมันติดใจเนอะ
ใช่
กินเหล้าสูบบุหรี่ไหมคะคุณป้า
ฮะ
กินเหล้าสูบบุหรี่ไหม
ไม่ไม่แตะเลยไม่เอาอะไรทั้งนั้น
ไม่เอาเลยนี่คุณป้าอยู่กับใครบ้างคะ
ก็อยู่กับลูกสาว
อยู่กับลูกสาวอยู่อยู่กันแค่สองคนนะคะ
ฮะ
บ้านนี้อยู่กันสองคน
ก็ มีลูกสาวลูกเขยแล้วก็หลานสาว
เป็นลูกสาวลูกเขยหลานสาวก็เป็นสามคน
จ้ะแล้วก็นี่ไงคนแก่
คนแก่คนเป็นสี่คนเนาะ
ครับผมวันนี้เป็นการสแกนเข้ารับบริการของคลินิกสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสองพี่น้องนะครับ
อ่า
ครับผมเดี๋ยวกรอกบัตรประชาชน
คุณป้าหนักเท่าไหร่คะเนี่ย
คุณพี่ครับเดี๋ยวขอบัตรประชาชนคุณยายเพื่อจะใช้ออเทนผู้ป่วยเข้ารับบริการด้วยครับมีป้าบัตรวันนี้
ไม่มีค่ะ
บัตรไปไหนเอ่ย
บัตรอยู่ที่ลูกค่ะ
บัตรอยู่ที่ลูกสาวเอาไปทำอะไรทำไมถึงวันนี้ถึงไม่อยู่
ลูกไปไหน เขาเอาไปทำอะไรอะ คนจนอะ
อ๋อไปทำบัตรคนจน
ใช่
อ๋อให้คุณยายเขา
ทีนี้เขาติดเขาติดกระเป๋าไป
ติดกระเป๋าไปนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะถ่ายรูปคุณยายแทนนะครับ
แล้วจะไป แต่เขาอยู่บางหลวงบางเลนเนาะ
อ๋อไกลเลยวันนี้
ไกล ฉันก็ไปฉีดยาไกล
ครับผม ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
อ่าพี่แมวเซ็นชื่อนะว่าให้ความยินยอมในการดูแลนะว่าทีม ทีมเรามาดูแลนะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวพี่เซ็นหน่อยครับนี่ใช่ใช่เซ็นชื่อพี่แมวนะ เดี๋ยวพี่ปองเซ็นชื่อนะอสมนะเป็นพยานนะ นะครับช่องนี้
มาเลยทำกันเลย
ถ้าเวลาเข้าติดต่อไปที่คลินิก ที่ดอนกลางนะครับ แต่ว่าเนี่ยเราจะมีโทรศัพท์แบบเนี้ย เราก็จะติดต่อไม่ได้ใช่ไหมครับ เราต้องใช้เราก็ต้องใช้เบอร์นี้ครับศูนย์หกห้า หนึ่งหกสอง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 หกนะ โดยใช้โทรศัพท์นี้ถูก และติดต่อนะครับ เพื่อจะหาข้อมูลหรือจะสอบถามเรื่องการเจ็บป่วยของตัวเอง นะครับ ถ้าถ้ามีลูกมีหลานที่มีโทรศัพท์รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้สแกนเข้าไปหา นะครับ
คลินิกเรามาเยี่ยมคุณมาเยี่ยมบ้าน ก็มาเยี่ยมสองสองราย มีคุณยายเนาะคุณยายที่นอนติดเตียงแล้วก็คุณพี่ที่เป็นความดันนะคะ
จ้ะ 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 เออ
ของคุณยายนี่ก็ นอนติดเตียงแล้วคุณยาย คุณพี่เป็นคนดูแล แล้วก็คุณยายก็มีแผลกดทับหนูก็แนะนำแล้วเนอะเรื่องของการต้องพลิกตัวทุกสองชั่วโมง
จ้ะ จ้ะ
ส่วนสายยางนี่ก็ดูต้องมีการมีการนวดคลึงสายไม่ให้เกิดตะกอนนะคะ ส่วนถ้ามีปัญหาอะไรเรื่องกินข้าวคุณยายก็ยังกินได้
ได้ได้
ได้ดีนะไม่มีคนสำลักอาเจียนอะไรโดยภาพรวมในถ้ามีอะไรก็
ไม่ไม่ไม่
เรื่องสายยางในการเปลี่ยนสายหรือว่ามีแผลยังไงก็ตามที่หนูสอนเนอะ
จ้ะ
ส่วนของคุณพี่ก็มีเรื่องของการกินยาซึ่งคุณพี่อะทำได้ดีมากเลยกินยาถูกต้องแต่ประเด็นก็คือคุณพี่ยังชอบกินอาหารเค็มเนอะ
จ้ะ จ้ะ
ก็ตรงนี้ต้องเปลี่ยนยังไงดี ต้องลดหน่อยนะค่อยๆค่อยๆลดลดทีเดียวไม่ได้หนูเข้าใจแต่ต้องค่อยๆลดนะคุณพี่นะส่วนคุณยายเรื่องเปลี่ยนสายยังไงถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อหนูได้ตามที่เจ้าหน้าที่ได้ให้ไปเนอะเบอร์โทรศัพท์กับช่องทางติดต่อนะคุณพี่มีข้อสงสัยอะไรไหมคะอยากให้หนูช่วยอะไรไหม
จ้ะ ไม่ต้องใจอะไร
ไม่สงสัยอะไรแล้วอยากให้เรามาเยี่ยมไหมคะ
ไม่ ก็อยากให้มา
ก็ขอขอบคุณคุณพี่นะคะที่เสียสละเวลาให้พวกเรามาเยี่ยมบ้านนะคะขอบคุณค่ะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ